ถ้าล่ามฟรีแลนซ์นะคะหรือล่ามอิสระนะคะได้มีโอกาสเข้าไปแปลในบริษัทที่เขาก็มีล่ามประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะสองกรณีด้วยกันค่ะหนึ่งคือเราอาจจะได้เอ่อได้มีโอกาสเข้าไปแปลในเรื่องของเกี่ยวกับฝ่ายบุคคลหรือว่าเกี่ยวกับการประเมินพนักงานนะคะของบริษัทนั้นๆถามว่าทำไมเขาต้องมีล่ามอยู่แล้วทำไมต้องเอาล่ามข้างนอกมาด้วยก็เป็นเพราะว่าถ้าเผื่อว่าเขาเอาใช้ล่ามข้างนอกเนี่ยทุกคนในบริษัทเนี่ยที่เขาจะต้องมีการ interview กับทางประธานหรือทางคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะกล้าเปิดอกกล้าพูดทุกอย่างนะคะเพราะว่าพอเราแปลเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กลับบ้านเลยนะคะเราไม่ได้อยู่ในออฟฟิศนั้นต่อนะคะกับอีกหนึ่งกรณีสมมุติว่าเอ่อเป็นการแปล ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะที่เราเรียกว่าคาบูโนชิโซไกนะคะหรือว่าคาบูโซหรือว่าการประชุมคณะกรรมการบริษัทหรือที่เราเรียกว่าบอร์ดหรือ บี โอ ดี นั่นเองนะคะเอ่อโทริชิมาริยะไคนะคะเอ่ออันนี้นะคะก็เอ่อเป็นกรณีที่อาจจะเขามีล่ามประจำล่ามประจำนั้นอาจจะยังอาจจะเป็นน้องเพิ่งจบใหม่ยังไม่มีประสบการณ์มากนะคะดังนั้นนะคะเป็นงานเป็นการเป็นการประชุมที่สำคัญก็จึงจะต้องจำเป็นต้องใช้ล่ามที่มีประสบการณ์นั่นเองนะคะสิ่งที่เราซึ่งเป็นล่ามอิสระหรือล่ามฟรีแลนซ์ที่เข้าไปในบริษัทนั้นแล้วสมมุติเจอน้องที่เป็นเอ่อพนักงานประจำอยู่สิ่งที่เราควรปฏิบัติก็คือไม่ต้องไปทำหน้าหน้าตายิ่งใหญ่ใส่เขาว่าอืมฉันแปลได้เธอแปลไม่ได้ละสิไม่เอานะคะสิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่าเออก็ยิ้มให้น้องเข้าไปนะคะหรือว่ายิ้มให้กับล่ามคนนั้นเข้าไปแล้วก็สิ่งที่เราควรจะยึดอยู่ในใจของเราหรือใน mindset ของเราก็คือว่าเราควรที่จะต้องรู้สึกว่าเราอยากได้รับความเมตตาจากทุกคนในบริษัทนี้รวมถึงตัวน้องคนนั้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้น mindset เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมบางบริษัทมีล่ามประจำอยู่แล้วต้องเชิญต้องให้ล่ามที่เป็นล่ามอิสระเข้าไปแปลด้วยนะคะ
อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุกวัน และยังสามารถติดตามได้ที่ IG และ Facebook ที่ขึ้นไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ また次の動画でお会いしましょう。